สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่วันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดพักผ่อนของพวกเราหลายๆคนด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยากนำเสนอเรื่องราวที่ เบาๆ หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยเรารู้สึกรำคาญกับม็อบที่เป็นอันธพาลครองเมืองไปซะแล้วในขณะนี้ เป็นเรื่องราวของดาราคนหนึ่งครับ ที่เป็นทั้งดาราภาพยนตร์ เป็นดาราละครโทรทัศน์ และก็เป็นทั้งผู้จัดรายการละครโทรทัศน์ เธอทำตัวดีมาโดยตลอด จนเป็นที่รักของ ชาวไทย ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูการสำรวจการได้รับรางวัลของเธอเนี่ย เธออยู่ในอันดับต้นๆมาโดยตลอด ที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอมีความยึดมั่นและจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด เธอคือ แอน ทองประสม แอน ทองประสม เป็นดารานักแสดงและผู้กำกับที่มากด้วยความสามารถ ความรักชาติและสถาบันไม่เคยจืดจางเลยแม้แต่น้อย แอนได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจว่า ชีวิตแอน มีคนให้ยึดเหนี่ยวอยู่ไม่มาก แอนมีแค่ยายคนเดียว แต่ถ้าจะมีผู้ชายสักคนที่เป็นหลักในใจมาตั้งแต่เด็กๆก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เวลานึกถึงพระองค์ แอนจะคิดเสมอว่าอยากเป็นคนดี เพราะไม่อยากทำให้พระองค์ท่านทรงผิดหวังว่าเธอเป็นคนไทยที่ใช้ไม่ได้ ประวัติของแอนทองประสม เกิดเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน มารดาเป็นคนไทย ส่วนบิดาเป็นชาวสวีเดน แอนเป็นลูกคนกลาง มีพี่ชายและน้องชายอย่างละหนึ่งคน มีชื่อเล่นจริงๆว่าบุ๋ม เมื่อตอนเด็กแอนอาศัยอยู่กับยาย โดยแม่จะส่งค่าเทอมค่าใช้จ่ายมาให้ ซึ่งตอนนั้นยายของแอนมีอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี เมื่อแรกเกิดยายตั้งชื่อให้ว่าศรีจันทร์ ตามชื่อแม่คือศรีจิต แต่ศรีจิตมองว่าชื่อนั้นเชย จึงพาลูกไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอ แอนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเทพลีลา และมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนบางกะปิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และระดับปริญญาโท คณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการบริหารสื่อสารมวลชน แอนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าในนิตยสาร และถ่ายแบบลงนิตยสารเล่มแรกคือวัยน่ารัก เพื่อนบ้านของแม่ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้า ทำงานให้กับนักร้องค่าย อาร์ เอส Promotion หนึ่งเก้าเก้าสอง จำกัด ได้พกรูปแอนวัย สิบสาม ขวบ ไปเทสงานมิวสิกวิดีโอ แล้วแอนก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอของพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรในเพลงพร้อมจะยอมแพ้ ก่อนหน้านั้นแอนสมัครเป็นสมาชิก Five Star Fan Club เพื่อจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูภาพยนตร์ เลยส่งเงิน ยี่สิบ บาทพร้อมรูปถ่ายไป เมื่อ Five Star ได้เห็นรูปถ่ายก็เรียกให้มา test หน้ากล้อง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แอนก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องโก๊ะจ๋าป่านะโกะ เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี โดยมีสันติสุขพรหมสิริ วรุษวรธรรม และจักรกฤษอมรัตน์ร่วมแสดง ถือเป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพการแสดง แอนประเดิมผลงานทางจอแก้วเรื่องแรกกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในละครเรื่องเวลาในขวดแก้ว จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็โด่งดังและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับละครเรื่องหมูแดง ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด แสดงคู่กับไพโรจน์สังวริบุตร จากนั้นได้แสดงละครเรื่องเจ้าจอม คู่จักรกฤษอมรัตน์ และละครชิงช้าชาลีสัญญาณลวงให้กับค่ายกันตนา และยังมีพระเอกคู่ขวัญคือเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ ซึ่งโด่งดังในผลงานทุกเรื่องที่แสดงคู่กัน ได้แก่แรงเงา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อุ้มรัก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สวรรค์เบี่ยง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สูตรเสน่หา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แอนผันตัวเป็นผู้จัดการละครช่องสาม ในนามบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยมีละครเรื่องแรกคือปัญญาชนก้นครัว เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องที่สองคือสามีตีตรา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาเรื่องแอบรักออนไลน์ ภาพลักษณ์และผลการสำรวจความนิยมของเธอ เธอได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าหญิงตัวจริง จากสมาคมนักข่าวบันเทิง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเจ้าหญิงคนใหม่ของวงการบันเทิง จากคอลัมน์สัมภาษณ์หน้า สิบสี่ กองบรรณาธิการจดหมายข่าวเครือข่ายองค์กรงดเหล้า แอนทองประสม สดุดีไม่มีฉาวจากคอลัมน์ Exclusive โดยรณชัยสิงห์ดำ ฉากชีวิตจริง ทูตยูนิเซฟ แอนทองประสม สุขใจภูมิใจ ไม่อิงมายา จากคอลัมน์วิถีชีวิต หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ฉบับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากประวัติชีวิตของเธอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้เราเห็นว่าเธอเป็นดาราที่มีความเพียบพร้อม ทั้งความงามทางด้านร่างกาย และความงามทางด้านจิตใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือ เธอมีความกตัญญูต่อประเทศชาติ มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และจะร่วมปกป้องสถาบันร่วมกันกับพวกเราตลอดไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ